นี่คือโกดังสำเร็จรูปพร้อมอยู่อาศัย ตั้งอยู่บนขนาดที่ดิน 190 ตารางวา การคมนาคมสะดวกและสามารถเชื่อมต่อถนนเส้นหลักได้หลายสาย ในราคาเริ่มต้นเพียง 9.9 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ และที่เราอยู่ตอนนี้ค่ะ คือโครงการ FC Factory 5 ซึ่งเป็นลักษณะของโกดังหรือโรงงานพร้อมออฟฟิศตั้งอยู่บนที่ดิน 190 ตารางวา และมีพื้นที่ใช้สอยมากถึง 320 ตารางเมตรค่ะ โดยลักษณะของเขานะคะจะแบ่งเป็นพื้นที่สำหรับโกดังเนี่ย 200 ตารางเมตร และพื้นที่สำหรับออฟฟิศ 2 ชั้นอีก 120 ตารางเมตรค่ะ ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 9.9 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เปิดมาได้สวยเลยค่ะสำหรับโรงงานหรือโกดังที่มีออฟฟิศพร้อมอยู่ขนาดนี้ ครบครันทั้งสาธารณูปโภค น้ำประปา ไฟฟ้า 3 เฟสเฉพาะสำหรับโรงงานอีกด้วยค่ะ ซึ่งเขาไม่ได้มีขนาดเดียวนะคะ แต่ว่ายังมีหลายขนาดให้เลือกตั้งแต่ 190 ตารางวาไปจนถึง 320 ตารางวา เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวจริง ๆ ค่ะ พามาชมส่วนของโกดังกันบ้างดีกว่าค่ะ เราสามารถวางอุปกรณ์และเครื่องจักรต่างๆ ได้ตามความต้องการ และความสูงของโกดังไปจนถึงหลังคาจั่วเนี่ยมีความสูงอยู่ที่ 12 เมตรด้วยกัน ให้ความรู้สึกโล่งโปร่งสบาย ถ่ายเทอากาศได้ดีดูไม่อึดอัด และยังสามารถจัดเรียงสินค้าในแนวสูงได้มากกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ ทางด้านของการตกแต่งภายในออฟฟิศก็ประมาณนี้เลยค่ะ ตกแต่งเป็นสไตล์ modern luxury ที่พื้นที่ด้านบนเนี่ยสามารถใช้เป็นห้องประชุม ห้องผู้บริหาร หรือจะปรับเป็นห้องนอนสำหรับที่พักอาศัยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการเลยค่ะ ในส่วนของพื้นที่จอดรถเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเขาสามารถจอดได้ตั้งแต่พื้นที่สวนหน้ายาวไปถึงโซนโกดังเลยค่ะ หรือว่าใครอยากจะตั้งขนย้ายอุปกรณ์สิ่งของอะไรไปไว้ตรงไหนเนี่ยก็สามารถจัดสรรปันส่วนได้ตามต้องการเลยค่ะ และถนนทางเข้าออกยังมีความกว้างถึง 12 เมตร ซึ่งกว้างพอที่รถสามารถสัญจรผ่านกันได้อย่างสะดวกเลยล่ะค่ะ และทั้งหมดที่กล่าวมานี้ค่ะ คือโครงการ FC Factory 5 ซึ่งถือเป็นทำเลศักยภาพ และการคมนาคมสะดวกมาก ๆ ค่ะ เพราะอยู่ใกล้ถนนเส้นหลักหลายสาย ไม่ว่าจะเป็นสายกาญจนาภิเษกถนนเส้น 340 345 สายราชพฤกษ์อยู่ใกล้ทางด่วนโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง บางใหญ่กาญจนบุรี สามารถขนส่งสินค้าไปได้ทั้ง 4 ภาคอย่างสะดวกเลยค่ะ ทางฝั่งของสิ่งอำนวยความสะดวกใกล้โครงการก็มีให้เลือกมากมาย และห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเพียงแค่ 14 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ